จากที่ผมดูคร่าวๆนะครับ ก็กำหนดไว้ที่เดือนพฤศจิกาถึงกันยานะครับ ซึ่งเป็น อันนี้ดำเนินการในเดือนเมษาถึงมิถุนายนนะครับ ประชาชนของศูนย์บริการจุดเดียวเบ็ดเสร็จ One Stop Service นะครับ
แต่กองต้นเรื่องทำบันทึกต้นเรื่องมาที่คลังอะค่ะ
ทำอยู่แล้วค่ะ เอาแล้วถ้าสมมติว่าเขาทำสมมติเขาทำไม่สำเร็จแล้วเขาทิ้งงาน สมมติ ไหนทำงานแล้วก็ทำไม่ได้ทุกอย่างแล้วพอเราไม่รู้ว่า หลังคาจะสูงเมื่อ
ขออนุญาตนะครับแผนนี้คือเป็นการกำหนดไว้ก่อนนะครับ
ห่วงระยะทางไว้ก่อน
แต่ถ้ามีอุปสรรคปัญหาเราก็สามารถปรับแผนในภายหลังได้นะครับ
เดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยน นะขอยืม
ไปในเว็บไซต์เดี๋ยวก็จะโดนตรวจสอบแล้วมันจะไม่เป็นไปตามที่ ครับ แผนนี้ก็คือ
แต่ณตอนเนี้ยมันคือ
มาทำไว้ก่อน
ปัญหาตอนนี้คือ กองคลังเนี่ยจะลอกแผนดำเนินงาน
แต่ที่ผมดูนี่บาง ยังมี การไม่ตรงกันอยู่นะครับในเรื่องของครุภัณฑ์บางรายการอย่างเช่นคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย